วันนั้นผมนั่งให้ฝุ่นต้นกระทกลก นะครับให้ฝุ่นไปด้วย นะครับบอกความฝันกับบรรดาเพื่อนๆด้วย นะครับและต่อมาเห็นเขาลงเฟซ โชคดี6แต่วันนั้นผมฝันเห็นคน นะครับคนชื่อโอ2คนก็คือเลข6 2ตัว และคนชื่อปอปลา3คน นะครับก็เป็นเลข และอีกตัวหนึ่งที่แปลไม่ได้ตัวที่6นะครับได้แก่ มอม้า มัธยม นิกเนมว่า และผมก็แปล นะครับว่ายอยักษ์น่าจะเป็น3นะ และก็อย่าเชื่อในสิ่งที่ฟัง ผมก็ได้แนะนำไป แต่ในที่สุดมาออก6 4ล่างหรือเปล่าไม่รู้นะครับเป็นบนหรือเป็นล่างก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะ ในนามไง ออ่างเลข6นะครับแล้ว ก็ให้ไล่ตัวที่6ไป ก็จัดใส่กันสิครับแต่เวลาออก6 4เราก็ แปลจาก 3 <laughs> เพราะว่านามสอไงอ้าวทีนี้อีกฝันเมื่อคืนนี้สดๆเลย นะครับ ตื่นขึ้นมาตี 4ด้วยสาเหตุเพราะอะไรไม่รู้นอน ต่อไปคงไม่หลับก็เลยออกมานะครับแต่นั่งเล่นไปมาคิดได้ว่า เวลามันก็เหลืออีก2ชั่วโมงถึงจะถึง6โมงใช่ไหมใช่ไหม เลยกลับเข้าไปนอนครับอ้าวฝันเลยทีนี้ฝันเห็นใครไม่ฝันฝันเห็นนายกรัฐมนตรี กำกับงานอยู่นะครับที่ลำห้วย ลำเซแห่งหนึ่ง นะครับแต่ปริมาณน้ำที่เซไม่มีนะ มีน้อย มองเห็นแต่ตอผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายผมก็มาแปลเลยครับ ผมไม่แปลประยุทธ์ผมแปลเป็น ตู่ <laughs> ตอเต่า <laughs> ตอเต่ามันหัวหยักนะครับเหมือนตัวเลขไทยใช่ไหมครับ ก็3สิครับตอเต่า <laughs> ขณะเดียวกันก็ฝันต่อเนื่องครับ เห็นคุณครูรุ่นลูกนะครับผู้หญิง2คนกำลังนั่งกินอะไรไม่รู้1คนนะครับมอง ก็มะม่วงสุก นะครับลูกสีเหลืองๆนะครับ คนหนึ่งชื่อนุช นะครับนุชก็เป็นหนึ่งสิครับ ใช่ไหม <laughs> อีกคนที่ เจอกันนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อนุ่นแน่นุ่นก็หนึ่งอีกแล้ว ก็แปลกดีนะครับ แล้วก็ฝันต่ออีกโอ้สุดยอดของการฝันเลยนะครับผมก็ โทษนะ ฝันเห็น เขาจุด บั้งไฟ จุดบั้งไฟ บั้งไฟขึ้นครับ ขึ้นสูงขึ้นสวยแต่ก็หล่นลงมานะครับหล่นลง มาผมเห็นเหตุการณ์ ผมก็กลัวครับ พอหล่นลงมาแล้ว ยังไม่ได้สรุปว่าบั้งไฟ ยังติดไฟอยู่ไหมนะครับก็มีบางคนไปแหย่ไปอะไร นะครับเห็นไหม ตัวเลขจากการฝันมี1มี3แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ <laughs> เพียงแต่ว่าเราจะ นำตัวเลขที่ได้ไปประมวลซื้ออะไรล่ะ ฮะออกวันไหน บรรดาค้าขาคงรู้ดีนะ <laughs> ผมเองก็ทราบว่ามีลาวมีฮานอย ส่วนไทยมันก็ผ่านมาแล้วนี่ วันที่16ก็ผ่านมาแล้ว เอา ฝากแต่คิดในใจนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามีเลข1มีเลข3อ๋อคิดออกแล้วอีกตัวหนึ่ง เลข5ไง ห้วยไง <laughs> อย่าเชื่อในสิ่งที่ฟังนี่คือขำขันเกษตรเพื่อชีวิตนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับเข้าไปติดตามในช่อง YouTube นะครับ กดลิงก์เข้าไป ก็ไปกดติดตามให้ผมด้วยลงชื่อเข้าใช้ นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ใจดี กดติดตาม ในช่อง YouTube ครูสื่อไร้ชอล์ก นักสอน นักพากย์ เกษตรเพื่อชีวิต <laughs>